ล้ำหน้าโชว์
สหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่จดสิทธิบัตรหรือทรัพย์สินทางปัญญามากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งตลอด 40 ปีที่ผ่านมา ปี 2019 โดนแซง ใครรู้ไหมแซง จีน เรื่องนี้นะครับตอนแรกอ่านข่าวนึกว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับสถิติทั่วไป แต่พออ่านไปปุ๊บเฮ้ยโอ้โหมีอะไรซ่อนอยู่ในเนื้อข่าวนี้เยอะแยะเลย จึงอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ องค์กรทรัพย์สินทางปัญญาโลกนะครับหรือที่ตัวย่อชื่อว่า WIPO นะฮะหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานในสังกัด UN นะครับได้เปิดเผยว่าปีที่ผ่านมานะครับปี 2019 ประเทศจีนได้ยื่นขอจดสิทธิบัตรมากที่สุดแซงสหรัฐที่เป็นเบอร์หนึ่งมาตลอดในช่วงระยะ 40 ปีที่ผ่านมา ตั้งแต่มีความร่วมมือด้านสิทธิบัตรระหว่างประเทศนะครับตั้งแต่ปี 1978 เนี่ยสหรัฐอันดับหนึ่งมาตลอดมีปี 2019 ที่ผ่านมานี่แหละโดนจีนแซงโอ้โหโดย WIPO เปิดเผยว่าปีที่แล้วจีนได้ยื่นจดทรัพย์สินทางปัญญาไปทั้งหมด 58,990 รายการนะครับเพิ่มขึ้นถึง 200 เท่าเมื่อเทียบกับ 20 ปีที่ผ่านมาของจีนนะฮะคือจีนจดสิทธิบัตรเยอะมากปีนี้เฉือนสหรัฐไปนิดเดียวครับสหรัฐยื่นจดไป 57,840 รายการซึ่งก็ชนะกันแค่พันกว่าสิทธิบัตรเองนะโอ้โหโดย WIPO ยังเปิดเผยอีกว่าบริษัทในจีนนะครับหน่วยงานในจีนที่จดสิทธิบัตรเยอะที่สุดคือใครรู้ไหมครับหัวเว่ย โอ้โห เริ่มปฏิปต่อภาพเห็นแล้วไหมครับว่าผมจะเล่าอะไรหัวเว่ยเนี่ยยื่นจดเป็นอันดับหนึ่งในจีนนะครับ3 ปีติดต่อกันแล้วครับส่วนประเทศที่ได้อันดับ3ของโลกก็คือญี่ปุ่นลองมาอันดับ4คือเยอรมันอันดับ5คือเกาหลีใต้โอ้โหประเทศไทยไม่รู้อยู่อันดับที่เท่าไหร่เราไม่ค่อยเชี่ยวชาญด้านนี้นะครับสังเกตไหมครับว่าการที่จะเป็นประเทศมหาอำนาจของโลกได้หรือจะมีเป็นมหาอำนาจทางด้านเศรษฐกิจได้คุณต้องมีสิทธิบัตรคุณต้องมีเทคโนโลยีที่เป็นลิขสิทธิ์ของคุณเองคุณต้องคิดค้นอะไรได้ก่อนคนอื่นแล้วทำได้ด้วยตัวเองสหรัฐอเมริกาถึงเป็นประเทศที่มีความเป็นมหาอำนาจตลอด 40 ปีที่ผ่านมาเพราะว่าเขาสปรินต์ตัวเองมาตั้งแต่สมัยอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลเกรแฮมเบลนี่เป็นคนที่จดสิทธิบัตรเยอะมากนะครับถึงขนาดเปิด Bell Lab แล้วก็รวบรวมคนเก่งๆ inventor ของโลกมารวมนะครับจดเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดอันดับหนึ่งตลอดพอมาถึงปี 2019 โดนจีนแซงแปลว่าอะไรนักวิเคราะห์เศรษฐกิจนะครับมองออกไปเลยว่าจากนี้ไปประเทศที่จะขึ้นมาแข็งแกร่งกว่าสหรัฐอเมริกาในอนาคตต้องเป็นประเทศจีนอย่างแน่นอนโอ้โห เกิดจากกรณีนี้แน่ๆก่อนที่เขามีเรื่องพิพาทกันผมว่าสิ่งนี้สหรัฐมองเห็นมาตั้งแต่ตอนนั้นละว่าเฮ้ยจีนเนี่ยจดสิทธิบัตรเยอะขึ้นเรื่อยๆไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆแซงญี่ปุ่นตอนไหนก็ไม่รู้แซงเกาหลีใต้แซงเยอรมันตอนไหนก็ไม่รู้แต่ไล่ขึ้นมาเป็นอันดับ2แล้วพอมาถึงปี 2019 ก็แซงขึ้นไปเป็นอันดับหนึ่งสหรัฐจึงเริ่มกีดกันทางการค้าไงเริ่มมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับจีนเนี่ยนะสังเกตไหมถ้าเรามองย้อนหลังไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นฉากๆเลยว่าเขาคงเห็นสิ่งนี้แล้วแหละว่าจีนกำลังเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยไม่ได้เราต้องสกัดดาวรุ่งมันนะเราต้องไม่ให้มันเข้ามาขายในประเทศเราตุ้นนี้เนี่ยโอ้โห ทำทุกวิถีทาง สุดท้ายจีนยิ่งเร่งตัวเองขึ้นมาอีกครับ จีนบอกว่านี่เห็นไหมเราไปขายของประเทศเขาไม่ได้ เพราะว่าเขาถือสิทธิบัตรอยู่ พอเขามีสิทธิบัตรเขาก็กีดกันเราได้ เพราะฉะนั้นเรายิ่งต้องเก่งขึ้น ศึกษาหาความรู้สร้างเทคโนโลยีของตัวเอง จากเดิมที่เป็นประเทศที่มีประสิทธิภาพในการผลิตสูงคือค่าแรงต่ำผลิตของออกมาได้คุณภาพดี สามารถมาผลิตแทนยี่ห้ออื่นๆทั่วโลกได้ ถัดมาครับผลิตสินค้าเป็นของตัวเองเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆเพิ่มความรู้เพิ่มสิทธิบัตรเพิ่มความสามารถเพิ่มเทคโนโลยีของตัวเองไปเรื่อยๆจนกระทั่งขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของการจดสิทธิบัตรได้ จากนี้ไปจีนจะยิ่งใหญ่กว่านี้ขึ้นไปเรื่อยๆ ประเทศที่ต้องมองตามคืออะไรไหมครับ ญี่ปุ่น โอ้โหเขาแซงญี่ปุ่นขึ้นมาแซงสหรัฐได้ อีกหน่อยรถยนต์จีนก็จะเหนือกว่ารถยนต์ญี่ปุ่น รถยนต์ยุโรปอย่างเยอรมนีก็จะด้อยกว่าจีน เพราะจีนนี่ไปละทะยานไปข้างหน้าแล้ว เกาหลีใต้บริษัทใหญ่ๆ อย่างเกาหลีใต้อย่าง Lucky Gold Star หรือ LG นะหรือ Samsung ก็ต้องกังวลหุ้ยทำไมจีนถึงเก่งขนาดนี้นะ เรื่องนี้แหมไม่ใช่แค่มารายงานสถิติอย่างเดียวนะครับ แต่มองให้เห็นถึงอนาคตเลย ยิ่งโหผมไม่แปลกใจ จริงๆ ผมเชื่อตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว ว่าคนจีนเนี่ยเก่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรูซลีเนี่ยโอ้โหเตะไมค์ไทสันตัวใหญ่ๆล้มคลืน ยิปมันเนี่ยอาจารย์ยิปมันปั๊บปั๊บชุบชุบโอ้โหสู้ทุกคนได้ในโลกนี้ รวมไปถึงสมัยก่อนอย่างฮุนปุยเอียงอะไรเนี่ยโอ้โหตีลังกากำลังภายในฟุ๊บเนี่ยสุดยอด คือผมคิดไว้ตั้งแต่เด็กแล้วว่าคนจีนต้องเก่งที่สุดในโลก ขนาดตกไปในน้ำตกยังไปเจอคัมภีร์ฝึกฝนกลับขึ้นมาเก่งกว่าเดิมอีก คิดดูก็แล้วกัน
獨自在山坡，高處未算高。
สนับสนุนโดย The Digital STM ศูนย์รวมอุปกรณ์กล้องแบรนด์ชั้นนำ TT Pass บริการ Power Supply สำรองใช้โดย TT Thermaltake AIS NextG เร็วสุดแรงสุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อุปกรณ์ network จาก King IT Gadget ขั้นเทพโดยเทพ Gadget